หนักชิบหาย โอเค ทุกคนเจอกับผมผู้เหมือนเดิมนะครับสวัสดีทุกคนด้วยเนาะวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับ เพราะว่าทุกคนเคยเห็นผมรีวิวแผ่นรองเมาส์1ตัวก็เคยรีวิวมาแล้วใช่ไหมเราอัพ5ตัวก็เคยทำมาแล้วนะครับ แต่ทุกคนรวมถึงผมด้วยก็ยังไม่เคยทำ15 ตัวมาก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนาะผมจะมารีวิวแผ่นรองเมาส์นะครับ15 รุ่นนะครับ แต่ว่าใน 1 รุ่นเนี่ยก็อาจจะมีหลายแผ่นก็ได้ เพราะงั้นทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีกับประมาณ 30 แผ่นได้นะทุกคน ผมอาจจะหยิบมาไม่หมดก็ได้นะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผมแบบ หยิบมาเป็นแบบตัวอย่างสำหรับคลิปในวันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ทุกแผ่นในวันนี้เนี่ยจะมาจากแบรนด์ Esport Tiger ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นแบบธรรมดาธรรมดาไปจนถึงระดับ High End ของเขาเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรีวิวในวันนี้เนี่ยผมอาจจะแบบไม่ได้ลงลึกทุกอันเป็นพิเศษนะ เพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวเกินไปได้นะครับ แต่ผมจะทำ timestamp เนี่ยไว้ทุกตัวแล้วนะ บนคลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ข้ามไปดูตัวนั้นได้เนาะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยผมมาสรุปอีกทีว่าเรียงจากเร็วสุดมาช้าสุดของแบรนด์ Esport Tiger เนี่ยเป็นตัวไหนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะตัวแบรนด์ Esport Tiger นะครับเขาจะมีเหมือนกับอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ spec sheet นะครับที่เขาจะมีใส่มาให้แบบทุกกล่องเลยนะว่าตัวนี้ใช้วัสดุอะไรบ้างความเร็วอะไรอย่างนี้เป็นไง แต่ผมจะไม่รีวิว base จากอันนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะแบบความเร็วที่เขาให้มา ในการใช้งานจริงมันแบบมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ซะทีเดียว เพราะงั้นผมจะแบบรีวิว base จากประสบการณ์ของผม ที่ผมมีแผ่นรองเมาส์ประมาณแบบ <laughs> 100บวกๆตัวนะตอนนี้นะครับ มารีวิวในวันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับ ไปดูตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ก็คือ Esport Tiger Tang Dao นะครับอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัวแผ่น Tang Dao แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Tang Dao หรือว่า Tang Dao ผมเรียกว่า Tang Dao แล้วกันเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัว Tang Dao เนี่ย ณ ตอนนี้มันจะมี 2 รุ่นหลักๆที่ขายอยู่ในไทยนะ คือมีตัวนี้ที่มันมีโลโก้อยู่ด้านขวาบนอันนี้นะ คือมาจาก Shan Hai Series นะครับ มันจะเป็นความนุ่มระดับ X Soft เนาะ แต่มันจะมีรุ่นที่เขาเรียกว่า SR ด้วยนะ ที่มันจะเป็นแบบมีโลโก้แทนที่จะเป็นไอตัวสัญลักษณ์จีนอ่ะ แต่มันจะเป็นเหมือนกับอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนตรงนี้แทน อันนี้คือรุ่น SR นะครับ ความแตกต่างก็คือเจ้าตัว Shan Hai เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบ X Soft ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบ mid นะครับ อันนี้คือความแตกต่างหลักๆเนาะ แต่ว่าในเรื่องของพื้นผิวอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวกล่องที่เขา ship มาเนี่ยทั้ง 2 รุ่นเลยนะ มันจะ ship มาเป็น flat package ทั้งหมดนะครับ ผมให้โชว์แค่ตัว Shan Hai Series แล้วกันเนาะ เป็นกล่องแบนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสายคาดมาให้เนาะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีซองที่ใส่ตัวแผ่นมาอีกทีนะครับ โดยรวมคือเป็นแพ็กเกจที่ดีเลย ซึ่งไอคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้โชว์ทุกตัวนะ เพราะผมแบบหยิบมาไม่ครบทุกตัวนะครับ แบบมันเยอะเกินไปทุกคน 10 แบบ 20 20 กว่าแผ่นนะผมคงแบบเอามาโชว์หมดไม่ไหวนะทุกคน แต่ว่าอันนี้แหละคือกล่องที่ส่วนใหญ่ในวันนี้เขาจะ ship มาเป็นกล่องแบบ flat package นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นปกตินะครับเขาจะมีสีดำแล้วก็สีชมพูขายเนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่น SR เนี่ยอย่างที่เห็นเลยมันจะมีสีม่วงอันนี้นะครับ สีส้มอันนี้เนาะ แล้วก็ตัว สีน้ำเงินอันนี้นะครับ ซึ่งสีสันดูดีเลยนะ ดูฉูดฉาดดีนะครับ ซึ่งความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน คือถ้าเกิดเป็นตัวซีรีส์ Shanhai เนี่ย ตัวฐานรองของเขานะครับเขาใช้เป็น Poron แบบ Diamond Pattern นะครับ ซึ่งมันคือแบบเดียวกันเลยทุกคนกับแบบLethal Gaming Gear Saturn Pro Soft นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นของ SR เนี่ย มันจะใช้ base ที่เขาเรียกว่า SCR นะครับ ซึ่งมันก็จะแบบไม่ได้feeling เหมือนพวก Poron หรือว่ายางธรรมชาตินะ มันให้อารมณ์แบบกึ่งๆ แบบ IPU อะไรอย่างนั้นนะแต่ถามว่าหนึบโต๊ะไหมหนึบโต๊ะไม่ได้แพ้ Poron เลยนะครับ แล้วก็แบบเนี่ยมีสกรีน eSport Tiger ด้วย ก็ดูสวยดีนะครับ เออแล้วก็เจ้าตัวแผ่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผ่น balance นะครับทุกคนเป็นแผ่นแบบไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็ว อาจจะเอนไปในทาง speed นิดนึง แต่ก็แบบไม่ได้เร็วมากนะครับ ถ้าถามว่ามันคล้ายตัวไหนที่สุดเนี่ย ผมว่ามันจะคล้ายคลึงนะกับ Zero ล็อตใหม่ๆล็อตสีส้มที่สุดนะครับ คือมันจะมีความหยาบแบบมากกว่า Zero ตัวนี้นิดหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเกิดให้ตีตัวเลขกับแรงหยุดเป็นเลขเต็มร้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่า Zero Mid เนี่ยมีความเร็วประมาณ 55 แล้วกันเนาะ แล้วก็มีแรงหยุดประมาณ 45 นะครับ เจ้าตัว Tang Dao เนี่ยก็จะมีความเร็วประมาณ 60 แล้วกัน แล้วก็มีแรงหยุดประมาณ 45 นะครับ ผมมองว่าแรงหยุดเนี่ยไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่อะยังคงเป็นแผ่นที่ไม่ได้มีแรงหยุดที่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นที่มีการกลายที่สูงเนาะ แต่ว่าแค่ตัว Tang Dao เนี่ยจะเยอะกว่า Zero นิดหน่อย เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณเคยลอง Zero ล็อตใหม่แล้ว แล้วคุณคิดว่ามันมี speed ที่เยอะมากๆแล้ว ยังไงคุณก็ใช้ Tang Dao ไม่ได้แน่นอนทุกคน เพราะว่ามันเป็นแผ่นที่เร็วกว่าแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งแผ่นตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นความเร็วประมาณนี้ ผมว่าสำหรับผมนะ มันไม่ได้เร็วเกินไปนะครับ แต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันเร็วเกินไปก็ได้ แต่ถ้าเอาความเห็นของผมมันสามารถใช้ได้ทุกเกมนะครับ 1790 ในรุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็ 1490 รุ่น SR ครับ Tang Dao ต่อไปไปดูแผ่น อีกหนึ่งแผ่นที่ผมชอบที่สุดในวันนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ eSport Tiger Chuan Yun นะครับ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับคือ Chuan Yun นะ ซึ่งมันจะมีสีฟ้าอันนี้ สีฟ้าเนี่ยเป็นสีใหม่นะครับทุกคน แต่ก็จะมีสีดำแล้วก็สีชมพูด้วยนะครับ ซึ่งผมไปเห็นใน Reddit มาว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ speed ในแต่ละ color variant เนี่ยที่มันต่างกันออกไปนะครับ คือสีดำมันอาจจะเร็วกว่าตัวสีชมพู สีชมพูมันอาจจะช้ากว่าตัวนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะตัดปัญหาก็คือจะรีวิว base แค่จากตัวสีฟ้าอันนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างอย่างแรกเลยนะกับตัว Tang Dao เนี่ยก็คือเรื่องของ base ของเขานะครับ คือ base ของตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแนวแบบPoron ที่ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าเขาใช้ชื่ออะไร แต่มันจะเป็นแบบเงาเงาเหมือนคล้ายๆกระจกสะท้อนแสงอะไรเงี้ย เพราะว่าเหตุผลนะครับก็คือไอรุ่น Shan Hai Series นะครับพวก Tang Dao Chuan Yun Feng Ling Lei Ling แล้วก็ Kun Lun เนี่ยถ้าเกิดเป็นแผ่นสีดำนะครับเขาใช้เป็น Diamond Pattern Poron เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีอื่นๆนะครับเช่นแบบสีฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ยมันจะเป็น Poron ที่แบบเป็นเงาเงาคล้ายๆกระจกอะไรอย่างงี้ อันนี้คือความแตกต่างนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะแบบแยกทำไมเนาะแต่ว่าถามว่าเกาะโต๊ะเหมือนกันไหมเกาะโต๊ะเหมือนกันทั้งคู่นะครับทุกคน ซึ่งเจ้าตัว Chuan Yun ตัวนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมชอบมาเลยนะก็คือเรื่องของความ smooth ของตัวผิวของเขานะครับ คือมันเป็นผิวที่แบบเป็นผ้าสังเคราะห์เขาเรียกว่า Lycra หรือว่าจะเรียกว่าสแปนเด็กก็ได้นะครับ ใช่ มันก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะที่เขาใช้กับตัว Artisan Raiden นะครับ กับ Lamzu Ernagon Pro เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ Raiden เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะ เพราะว่า Raiden เนี่ยมันจะมีความแบบเนี่ยสักๆผ้าแบบออกจะแบบสังเคราะห์สังเคราะห์เนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันจะ smooth กว่าเยอะเลยนะครับ แค่ฟังจากเสียงเนี่ยก็น่าจะเห็นได้ชัดแล้วเนาะ ความเร็วของตัว Chuan Yun ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นที่แบบจะเรียกว่าเป็น balance หรือเป็นแบบ Tang Dao ก็ได้นะครับ ผมว่าความเร็วเนี่ยไม่ได้หนีจากตัว Tang Dao เลยนะ เป็นแผ่น balance แต่ว่าพื้นผิวเนี่ยจะเป็นแบบโคตรโคตรโคตร smooth อะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบชอบแผ่น smooth smooth นะครับ แต่ว่ายังได้แบบยังอยากได้ความเร็วที่มันเร็วอยู่อารมณ์แบบ balance control อะไรอย่างนี้เนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะ เป็นแผ่นที่แบบหลายคนมองข้ามนะครับเจ้าตัว Chuan Yun ตัวนี้เนี่ย คือตอนที่ผมได้ลองครั้งแรกอะ่ะ คือแบบผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะที่มันดีขนาดนี้นะครับ ผมที่เป็นคนแบบชอบแผ่น balance ที่เอนไปในทาง speed นิดนึงอยู่แล้ว ได้ลองมาใช้ตัวนี้เนี่ยกับพื้นผิวอย่างนี้นะครับ คือแม่งยอดเยี่ยมจริงๆเว้ย แบบอยากให้ทุกคนได้ลองเจ้าตัว Chuan Yun ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมตีเป็นเลขอะเนาะ เรื่องของความเร็วแล้วก็แรงหยุดเนี่ย ผมจะยกให้เจ้าตัว Chuan Yun นะครับ 65 เนาะ จะเร็วมากกว่าเจ้าตัว Tang Dao สัก 5 ละกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าแรงเสียดบนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันน้อยกว่าบน Tang Dao นะครับ ด้วยความที่พื้นผิวมัน smooth กว่าเหรอมั้ง เท่าที่ผมได้ลองมานะ ไม่ว่าจะ feet แบบไหนนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบ friction ที่น้อยอะแต่ว่าในเรื่องของแรงหยุดเนี่ยผมจะให้เท่ากันกับ Tang Dao เลยก็คือ 45 นะครับ ยังมีแรงหยุดที่มากพอประมาณทำให้เราหยุดได้แล้วกัน แต่ว่าแผ่นมันเป็น X Soft อยู่แล้วอะเวลาถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหยุดเมาส์เพิ่มเนี่ยคุณก็แค่กดเมาส์ลงไป มันก็แบบแรงหยุดมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับ เพราะงั้นแผ่นตัวนี้ ด้วยความที่มันเป็นความเร็วประมาณนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำกับทุกเกมเหมือนกับ Tang Dao เลยทุกคน ส่วนการเย็บขอบเนี่ยก็เหมือนตัวที่ผ่านมานะ คือต่ำกว่าพื้นผิวนะครับ โอเค ตัวต่อมาอันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของวันนี้เหมือนกันนะ เพราะผมรู้สึกว่าเป็นแผ่นที่ดีมากๆตัวหนึ่งก็คือ Esport Tiger Feng Ling นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่น control เนาะ การเย็บขอบต่ำกว่าผิวเหมือนเดิม แล้วก็เรื่องของฐานรองเนี่ย อันนี้จะใช้เหมือน Tang Dao นะครับทุกคน คือเป็นแบบ Diamond Pattern เหมือน Saturn Pro Soft อะเนาะ ถามว่าเจ้าตัว Feng Ling เนี่ยเป็นแผ่น control ขนาดไหนใช่ไหมผมจะนิยาม 2 แบบทุกคนฟังแล้วกันนะครับ ผมอะแบ่งเป็น2 control คือ1 control จัดๆนะครับ เช่นแบบโซกุอาไคเนาะแล้วก็ Infinity Might Infinite Control V2 นะครับ อันนั้นคือช้าไปเลย ส่วนมันจะแล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือช้าปกติ Control ปกตินะครับ ก็คือ La Onda Riz แล้วก็โชกุน อันนั้นคือแบบช้าปกติไม่ได้ช้าเวอร์นะครับ เจ้าแผ่นตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนตกไปอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่าง2จากพวกนั้นนะครับนะอย่างที่ทุกคนเลยคือยังเป็นแผ่นที่ช้าอยู่นะ ไม่มีทางที่เจ้าตัวนี้จะเป็นแผ่นที่เร็วได้ ทุกคนเห็นว่ามันแบบยังไงมันก็มีแรงหยุดที่เยอะมีแรงเสียดที่เยอะเวลาผมขยับเมาส์เนาะ ถ้าเกิดให้ตีเป็นตัวเลขนะครับInfinite Control V2 เนี่ยเร็วประมาณสัก 15 เนาะตัวนี้จะเร็วประมาณสัก 25 นะครับ แล้วก็พวก Shogun Risk เนี่ยจะเร็วประมาณ 30ถึง35 อะไรประมาณนั้น ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างนั้นนะครับ แต่ถามว่ายังช้าอยู่ไหมสำหรับผมก็ถือว่ายังช้าโคตรๆอยู่นะตัวนี้แล้วก็ในเรื่องของ feet ต่างๆเนี่ย อันนี้คือObsidian Feet เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นสต็อกของ Viper Mini นะครับ เวลาผมใช้ของ Viper Mini เนี่ย รู้สึกว่าแรงเสียดมันเยอะมากๆเลยนะ แบบแผ่นตัวแผ่นรองเมาส์มันจะเหมือนเป็น mud pad ที่ดูดตัวเมาส์เราลงไปอ่ะ แล้วถ้าผมใช้ Obsidian อ่ะ คือแม่งฟรีขึ้นเยอะเลยเว้ย เหมือน speed มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอะในขณะที่ feet เห็นปะ Viper Mini คือแบบมันดูดไปเลยนะครับ เพราะงั้นแผ่นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบความต่างของ feet ค่อนข้างที่จะมีผลเยอะเลยนะ ถ้าคุณใช้ Tiger Ice Obsidian Jade Speed เนี่ยมันก็จะเพิ่ม speed ขึ้นมา แต่ถ้าคุณใช้แบบ Stock Feet ทั่วๆไปนะ เช่นของ R1 ชื่ออะไรวะ VXE Da 1 Pro นะครับจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยมันก็ยังมีแบบแรงหยุดที่เยอะอยู่นะครับ โอเคตัวต่อมา eSport Tiger Lei Ling สีชมพูตัวนี้นะครับ คือจะมีสีชมพูกับตัวสีดำราคา 1,790 บาท เหมือน 30 ตัวที่ผ่านมานะครับ Lei Ling เนี่ยจะเป็นแผ่นไฮบริดแบบผิวสากนะครับ ถามว่ามันใกล้เคียงตัวไหนที่สุด ตอนที่ผมได้ลองมันครั้งแรกเนี่ย ผมจับไปนะ ผมคิดถึงตัวเดียวเลย เป็นแผ่นที่ผม มีเบื้องลึกเบื้องหลังมากที่สุดในแบบชีวิตการ เป็นยูทูบเบอร์ทำพวกนี้มาแล้วนะครับ ก็คือฮายาเตะออสุเนาะคือจับไปอ่ะความหลังแม่งกลับมาหมดเลยเว้ย เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมชอบฮายาเตะออสุมากนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้เนาะเป็นแผ่นหลักที่ผมใช้มานานมากที่สุดแล้ว ผิวตัวนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงกับฮายาเตะออสุมากๆนะครับแต่จะมีความ smooth ที่มากกว่านิดหน่อยประมาณนั้นเนาะซึ่งความเร็วโดยรวมของเจ้าตัว Lei Ling ตัวนี้นะครับผมจะยกให้มันอยู่ในระดับแบบแผ่น speed ระดับต้นๆแล้วกันคือแบบเป็น speed นะ แต่ไม่ได้แบบ speed จ๋าเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดให้ตีเป็นตัวเลขกลมๆความเร็วโดยรวมจะประมาณ 70 แล้วกันนะครับ แล้วก็มีแรงหยุดประมาณ 40 เนาะ คือจะเร็วมามากกว่า Chuan Yun นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีแรงหยุดเนี่ยที่มันน้อยกว่าพวกแบบ Artisan Zero แล้วก็แรงหยุดน้อยกว่าพวกแบบ Saturn Pro Soft อะไรจะพวกนั้นด้วยนะทุกคน เพราะงั้นพอมันเป็นความเร็วแบบนี้เนี่ยผมเลยแนะนำเกมจะพวกแบบ Overwatch 2 หรือว่า Apex มากกว่านะครับ ที่มันใช้การ tracking เยอะๆเนาะเพราะว่าเวลาผมวาดเมาส์ไปเวลาแบบจำลองการ tracking แล้วกันนะครับมันเหมือนกับว่าคุณต้องพึ่งการ raw aim แบบพึ่งความสามารถส่วนตัวของคุณในการคุมเมาส์มากกว่าที่ทำให้แผ่นรองเมาส์เนี่ยช่วยทำให้คุณหยุดเมาส์ได้ดีขึ้นนะแล้วก็เรื่องการแยกขอบเนี่ยก็คือต่ำกว่าพื้นผิวนะครับ ส่วนไอเรื่องของฐานรองเขาเนี่ยก็จะเป็น poron ที่เหมือนกันเลยนะกับเจ้าตัว Chuan Yun นะครับคล้ายๆกันเลยเป็น poron แบบเงาๆนะครับโอเคแผ่นต่อมานะครับ อันนี้จะใช้ชื่อว่า eSport Tiger Kun Lun นะครับเป็นแผ่นที่เป็นแผ่นไฮบริดนะ เป็นแผ่นสากๆเลยนะครับ ถ้านึกไม่ออกว่าเหมือนอะไร มันจะคล้ายๆ Artisan Hien นะครับ แต่เหตุผลหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าผมจะแนะนำแผ่นตัวนี้มากกว่า Artisan Hien เนี่ยก็คือถึงแม้ว่ามันจะคงความเร็วที่เหมือนเฮียนแรงหยุดที่เหมือนเฮียนนะครับ แล้วก็ มีความแบบtexture หลายๆอย่างที่มันเหมือนเฮียนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นผิวความสากที่ smooth ต่อแขนแล้วก็ข้อมือกว่าเยอะเลยอะเพราะผมเคยพูดตอนรีวิวเฮียนไปใช่ไหมว่าเวลาใช้งานอะมันเหมือนกับว่าไอ้ตรงแขนที่เราขยับไปมา ตรงนี้มันจะแบบระคายเคืองมากๆไอ้ตรงข้อมือเราก็เช่นกันใช่ไหมแต่ว่าแผ่นตัวนี้เนี่ยผมลองใช้งานมาหลายเกมมากๆนะผมไม่รู้สึกเลยว่าผมจะระคายแขนช่วงที่ผมแบบวางแขนไปอะทั้งนั้นที่ผมก็ไม่ได้ใส่ปลอกแขนนะครับผมเลยถ้าเกิดว่าในปีนี้นะถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ Artisan เฮียนจริงๆเนี่ย Kun Lun นะครับจากทาง Esptiger นะครับเป็น option ที่ดีกว่าหลายเท่านะ ถ้าเกิดคุณจะซื้อเฮียน แล้วคุณไม่มามองตัวนี้ก่อนเนี่ยผมแบบผมโกรธอ่ะทักมาหาผมได้เลยทุกคนผมจะโกรธคุณมากเลยนะถ้าคุณซื้อเฮียนนะคือมันเป็น option ที่ดีกว่าเยอะ ถ้าเกิดคุณได้ลองแบบได้ลองจริงๆอ่ะคุณก็จะชอบตัวนี้มากกว่าเฮียนแน่ๆซึ่งความเร็วโดยรวมของตัว Kun Lun เนี่ยถ้าเกิดเต็ม100อะนะจะอยู่ประมาณ 75 นะครับจะมากกว่าเจ้าตัว Lei Ling เนี่ยอยู่ 5 นะครับแต่ว่าแรงหยุดเนี่ยยังเท่ากันที่ 40 นะคือมันจะเร็วขึ้นมานิดนึงเพราะงั้นตัวนี้จะเป็นแผ่น speed นะครับทุกคนสรุปแล้วเนี่ยผมจะแนะนำเจ้าตัวนี้นะสำหรับคนที่แบบต้องการ Artisan เฮียนจริงเคยลองเฮียนแล้วแบบ ชอบจริงๆผมอยากจะแนะนำตัวนี้มากกว่า Artisan เฮียนอยากให้ทุกคนได้ลองดูแล้วกันนะครับว่าแผ่นที่มัน มีอารมณ์ประมาณเฮียนแต่ว่า ดีกว่า <laughs> มันเป็นความรู้สึกยังไงนะครับ ก็คือตัว Kun Lun ตัวนี้เลยทุกคน การเย็บขอบก็เหมือนเดิมเหมือน Lei Ling มาตัวที่ผ่านมานะ ต่ำมากๆนะครับ ส่วน ฐานรองโพลอนเนี่ยก็จะเหมือนตัวตะกี้เลย คือเป็นฐานรองโพลอนแบบเงาๆสะท้อนแสงนะครับ ตัวต่อมานะครับ อันนี้คือตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ คือจะพูดว่าน่าสนใจไหมก็ อาจจะเป็นเทอมที่แบบไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นความธรรมดาที่พิเศษทุกคน แผ่นตัวนี้นะครับ ชื่อ Esptiger Wu Jie เนาะจะไม่ใช่ตัวที่แบบอยู่ใน Shan Hai Series เหมือนตัวเสียตัวที่พูดมาแล้วนะครับ มันจะไม่ได้ใช้ฐานเป็นโพรอนนะฐานเขาเนี่ยจะใช้เป็นเหมือนกับ PU ที่เป็นแนวๆเหมือนของ Infinity Mice ทุกคน แต่ถามว่าการยึดโต๊ะทำได้ดีไหม ก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็การแบบตัวความนุ่มของตัวแผ่นนะเนาะมันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง mid แล้วก็ soft นะครับ ถามว่ากดลงไปได้ไหม กดลงไปได้นะครับ แต่ผมแบบไม่ได้รู้สึกถึงความต่างระหว่างกดกับแบบไม่กดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเหตุผลที่ผมบอกว่ามันเป็นความธรรมดาที่พิเศษเนี่ยเพราะว่าแผ่นตัวนี้เป็นแผ่น balance ที่แบบ balance อย่างแท้จริงอะนึกภาพไม่ออกให้นึกถึง Zero Saturn Pro แต่ว่ามีความเร็วที่ช้ากว่าเจ้าพวกนั้นนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเต็ม100ความเร็วคือ 50แรงหยุดคือ 50 เลยทุกคน คือมันอยู่ตรงกลางจริงๆนะครับ ผมเลยพูดว่ามันเป็นความธรรมดาที่พิเศษไง เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรเด่นเป็นพิเศษ แต่มันก็แบบไม่ได้แย่ มันไม่ได้แพ้อะไรเลยบนแบบเจ้าพวกแผ่นรองเมาส์ที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะครับ คือถ้าเกิดคุณแค่ต้องการแผ่นที่มันดีๆ แต่ว่าไม่อยากคิดเยอะว่าตัวนั้นตัวนี้ผิวสากไหม ตัวนั้นตัวนี้แบบมีความนุ่มเยอะเกินไปไหม Wu Jie นะครับ เป็นแบบทางเลือกที่แบบ ถ้าเกิดไม่รู้อะไรจริงๆ ผมก็จะแนะนำให้ลองเลือก Wu Jie ไปใช้ดูนะ ความตัว texture ของมันเนี่ย ถามว่าเหมือนตัวไหนเป็นพิเศษ ผมว่ามันจะเหมือนพวกแบบ La Onda Bliss นะครับ ซึ่ง <laughs> ผมก็รู้แหละว่า La Onda Bliss เนี่ย หลายคนก็แบบยังไม่เคยได้ใช้ เพราะว่าแบรนด์เขาก็ยังแบบไม่ได้mass อะไรขนาดนั้นเนาะ แต่มันคือผิวคล้ายๆกันเลยทุกคน คือเป็นผิวแบบผ้าที่หยาบนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับสากนะครับ แต่ก็จะไม่ได้smooth อะไรนะ เวลา คุณเคลื่อนเมาส์อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะรู้สึกถึงตัว texture มันนิดหน่อยนะครับจะมี friction ที่รู้สึกได้ว่ามันมีแรงต้านอยู่นิดนึงอะไรทำนองนั้นเนาะ เหมาะสำหรับเกมทุกเกมนะ ไม่ว่าคุณจะนำไปเล่น Valorant CS Overwatch 2 เนี่ยสามารถทำได้หมดนะ เพราะมันอยู่เป็นแผ่นที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ราคาจำไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมแปะราคาไว้ตอนนี้แล้วกันนะครับ ไปลองดูกันได้นะ แนะนำมากๆนะครับ Wu Jie เนาะสองตัวต่อมาก็คือ 2 แผ่นนี้เนาะShe She Jia Pink นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ She She Jia Purple นะครับสองตัวนี้เนี่ยมาในขนาด 480คูณ400 แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 4มิลลิเมตรทั้งคู่มาในแบบ flat package เนาะซึ่งถ้าเกิดทุกคนดูเรื่องของหน้าตาของมันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแผ่นประเภทเดียวกัน แต่ว่าแค่คนละลายอย่างนั้นถูกไหม ซึ่งตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นเว้ย แต่ว่ามันไม่ใช่นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความคล้ายกันนะครับ เอาสิ่งที่มันแตกต่างก่อนแล้วกัน การเย็บขอบเนี่ยเหมือนกันนะ คือต่ำกว่าพื้นผิวนะครับ ไม่รู้สึกถึงตัวขอบทั้งคู่นะ แต่ถ้าเราพลิกมาดูเรื่องของฐานรองเนี่ย เจ้าตัว pink อะนะ มันจะเป็น Poron ที่ใช้เหมือนกับเจ้าตัว Kun Lun Lei Ling เลยนะครับ คือแบบเป็นแบบเงาเงาสะท้อนแสงอะเนาะ ไม่ได้มี texture ของตัว Poron นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวสีม่วงเนี่ย มันจะเป็น Poron ที่มีลายจุดอะเออคล้ายๆ Artisan อะไรเงี้ย แต่มีความเงามากกว่า ส่วนเรื่องการเกาะโต๊ะเงี้ยทั้งคู่นะครับ ถือว่าเกาะโต๊ะมากๆ ไม่ได้มีปัญหาทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าเจ้าตัว She She Jia Pink เนี่ย มันจะเป็นแผ่น control ที่แบบ control นะทุกคน <laughs> แต่ว่าเจ้าตัว She She Jia Purple นะครับ จะเป็นแผ่น balance ที่เอนมาทาง control นิดนึง ประมาณนั้นละกัน อันนี้คือความแตกต่างอย่างน้อยๆก็ใน unit ของผมนะ ผมไม่รู้ว่านอกจาก unit ของผมเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหม แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้ตีเต็ม100อะเนาะ speed โดยรวมนะครับของตัวสีม่วงเนี่ยเออจะมีความเร็วประมาณ 45 ใกล้ๆArtisan Zero นะครับ แต่ว่าแรงหยุดเนี่ยจะมีมากกว่า Zero ที่เจ้าตัวนี้นะประมาณ 60 เลยนะครับทุกคน คือเป็นแผ่นแบบ control นิดนึงเลยแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวสีชมพูตัวนี้เนี่ยความเร็วมันจะตกมาเหลือประมาณ 30 เลยนะครับจาก 45 ของตัวสีม่วงเนาะแล้วก็แรงหยุดเนี่ยผมให้เลย 75 คือแรงหยุดแม่งเยอะจริงๆนะอ่ะอยากให้ดูเรื่องของ speed นิดนึงแล้วกันจะลอง test ตัวสีม่วงก่อนนะครับอันนี้คือตัวสีม่วงเนาะอ่ะเห็นไหมก็มันจะมีการ gliding ที่สูงแล้วก็แรงหยุดเนี่ยก็มีไม่มากไม่น้อยนะแบบไม่รู้สึกว่ามันเยอะแต่ถ้าเรามาลองการ gliding รวมๆของตัวสีม่วงสีชมพูบ้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีแรงหยุดที่เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่ unit ของผมหรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน คือตัวนี้เป็นแผ่นที่ control มากกว่าตัวสีม่วงเยอะมากเลยทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าไม่ชอบไซส์ประมาณนี้เนี่ย แต่คุณชอบลายอย่างนี้อยากได้ desk mat นะครับเขาก็จะมีขายเหมือนกัน ขอหยิบแป๊บ อ่ะเขาจะมีอันนี้มาขายด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็นไซส์แบบ desk mat เนาะ ซึ่งขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่ามันใหญ่มากๆนะครับ
คือไซส์มัน1,200คูณ450 เลยนะครับ คือมันใหญ่มากๆนะ คือโต๊ะผมนะตอนนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนเลยที่ใช้แบบคู่กับแผ่นตัวนี้ได้ เพราะว่าแผ่นมันยาวเกินโต๊ะผมไป ทุกตัวเลยนะทุกคน
แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการ gliding ที่มันต่างกับเจ้าตัว 2 ตัวที่ผมไอตัวด้านล่างนิดหนึ่งตัวไซส์เล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าแผ่นตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ฐานรองละมั้งมันใช้เป็นแค่ฐานยางธรรมชาตินะครับ ความนุ่มนิ่มเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณ mid อะทุกคนแบบกดลงเมาส์ลงไปไม่ได้นะครับ ความเร็วโดยรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเลยจะเป็นความเร็วที่เยอะกว่าเจ้าตัว 2 ตัวด้านล่างนะครับ มันจะเร็วประมาณแบบTang Dao จะพูดถึงก็ได้นะ คือเป็นแผ่นที่เกือบจะเร็วเลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวไซส์ Desmet เนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแปะไว้แล้วกัน แต่ว่าตัวไซส์ปกติเนี่ยที่เป็น 480คูณ400 นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะ ราคา 1,790 บาทนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแผ่นจะพูดแบบ high-end นะของทาง Esptiger เขานะครับ แผ่นทุกตัวจากนี้ประมาณ 5 6 7 8 9 ตัว <laughs> ไม่แน่ใจว่ากี่รุ่นนะ ต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบแผ่นธรรมดาธรรมดาทุกคนฐานไม่ใช่ Poron ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ บางตัวเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็น flat package นะ เพราะงั้นแผ่นต่อจากนี้เนี่ยเอาตามตรงในราคาที่มันใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมากเนี่ย ผมอาจจะไม่แนะนำแผ่นต่อจากนี้ เท่าที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นผมจะไปเร็วๆหน่อยละกัน แค่ทุกคนเห็นว่ามันมีความเร็วหรือว่าเอกลักษณ์ของตัวพื้นผิวเนี่ยเป็นยังไงนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า จากตัวนี้ก่อนเลยละกัน อันนี้คือ QingSui 3 นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ <laughs> ลายสิงโตอันนี้นะครับ QingSui 3 เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาไซส์ 480คูณ400 แต่ว่า ความหนาของมันเนี่ยจะเป็น 6มิลลิเมตรเลยนะครับทุกคน คือมันหนามากๆนะ หนากว่า Vaxee PB ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งรีวิวไปอีก ซึ่งตัวนี้นะครับยังมาใน flat package อยู่เนาะ ก็ถือว่ายังแบบอยู่ในช่วง mid tier แล้วกัน ไม่ได้แบบคุณภาพแย่มากนะครับ การเย็บขอบก็เหมือนแบบเสมอกับพื้นผิวนะ ผมไม่รู้สึกถึงตัวขอบนะครับ เวลาเลื่อนเมาส์ไปชนๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ฐานรองเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆยางธรรมชาตินะ แต่มันหนึบกว่ายางธรรมชาติเยอะเลยนะครับ คุณภาพสูงกว่ายางธรรมชาติแล้วกัน เรื่องของการเกาะโต๊ะเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเท่าไหร่นะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณลองเข้าไปในเว็บ Esptiger นะครับ ลองดูข้อมูลของเขาอะเนาะเขาจะเขียนว่าเป็นแผ่นแบบ balance เว้ยแบบไม่ได้เร็วเกินไปแรงหยุดกำลังพอดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าที่ผมได้ลองมานะครับ นี่คือแผ่นที่ผมรู้สึกว่า <laughs> เนี่ยทุกคนดูดิแม่งเป็นแผ่นที่เร็วมากๆเลยนะครับ เร็วแบบเร็วจัดๆอะแต่มันมีข้อเสียนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะเร็วมากๆนะครับ แต่แรงหยุดมันกลับไม่เยอะอะแล้วก็ความเร็วโดยรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะตีให้เลยนะ ประมาณ 76 77 ได้เลยนะครับ อย่าถามว่าไอ้76 77เนี่ยเศษมันจะขึ้นมาทำไม ผมแค่อยากให้นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความเร็วที่มากกว่าประมาณ 75 นะครับ แล้วก็แรงหยุดเนี่ยประมาณ 25 เลยแล้วกัน 30 คือเป็นแรงหยุดที่น้อยมากๆนะครับ ซึ่งมันเลยเป็นแบบ สู้กับแผ่น speed ในยุคนี้ไม่ได้แล้วกัน เพราะว่าแผ่น speed ในยุคนี้เนี่ยเขาก็พยายามดันแบบแรงหยุดให้มันแบบชดเชยเรื่องของ speed ได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบ speed เยอะมาก แต่ว่าแรงหยุดมันกลับ ไม่เท่าอ่ะทุกคนก็เลย นะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวนี้จริงผมจะแนะนำอีกแผ่นหนึ่งมากกว่านะครับ อันนี้จะใช้ชื่อว่า QingSui 2 Pro Plus นะ ถามว่าแตกต่างกันยังไง speed เหมือนกันพื้นผิวเหมือนกัน การเย็บขอบฐานรองไซส์อะไรต่างๆ ความหนาเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัว QingSui 2 Pro Plus ที่มันมีโลโก้สีทองด้านบนเนี่ย มันมีพื้นผิวที่ smooth มากกว่านะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการลงสีเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้อัดสีลงไปนั่นแหละ ตัวนี้มันไม่ได้มีลายมาให้นะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่า smooth กว่า แล้วก็เท่าที่ผมได้ลองใช้มานะครับ feeling ในการวางแขนลงไปอ่ะมันดีกว่าเจ้าตัวสิงโตเยอะเลยทุกคน โอเคสองแผ่นต่อมานะครับ อันนี้คือ eSport Tiger QingSui ยาเชงนะครับ คือในเว็บของ eSport Tiger น่ะเขาเรียกว่ายาเชง แต่ว่าในเว็บของ k m o l a c หรือว่าในกล่องเนี่ยเขาเขียนว่า Talisman นะครับ เพราะงั้นไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนไม่อัปเดต ผมเรียกว่า Talisman แล้วกันนะสำหรับในวันนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในเกณฑ์ของแผ่นที่แบบbudget นิดนึงแหละในเรื่องของคุณภาพนะครับ เพราะว่าไอ้กล่องเขาเนี่ยมันก็จะมาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเป็นกล่องแบบแคปซูลแล้วนะครับ แต่ก็ยังดูดีอยู่นะ มีแบบที่คาดอะไรอย่างงี้ไว้อยู่ก็ดูฮารุฮารามากกว่าแบบแบรนด์อื่นๆที่ใช้กล่องแคปซูลแล้วกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดานะครับไอชื่อ QingSui ของเขาเนี่ยมันคือความหนาของเขาเว้ยเพราะว่า QingSui ทั้งหมดที่ผมมีในวันนี้เนี่ยความหนามันจะเป็น 6มิลลิเมตรทั้งหมดเลยนะครับคือเป็นแผ่นหนาทั้งหมดเลย ซึ่งตัวนี้มีความนุ่มที่รู้สึกว่า นุ่มมากๆนะครับมันเหมือนกับว่าเป็น soft ที่เกือบจะเป็น X soft แล้วทุกคนสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะแล้วก็การเย็บขอบเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะผมไม่รู้สึกถึงตัวขอบเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นแผ่นที่หนาด้วยแหละมันก็เลยทำให้ขอบเนี่ยมันลงไปต่ำกว่าพื้นผิวง่ายแต่ว่าฐานรองเขาเนี่ยมันจะเป็น natural rubber และเป็นยางธรรมชาติที่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับทุกคนเรื่องของการยึดขอบโต๊ะเนี่ยมันก็ธรรมดามันก็ยังพอเกาะได้แต่ถ้าคุณเลื่อนมันแรงจริงเนี่ยมันก็จะยังเคลื่อนไหวได้อยู่นะครับซึ่งเจ้าตัว Talisman เนี่ยถามว่าเหมือนอะไร ผมจะตีว่ามันเหมือน GSR SC Rouge แล้วกันนะครับคือเป็นแผ่น balance เนาะที่เอนมาทาง control นิดนึงนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขเต็ม100ความเร็ว45แรงหยุด50คือเกือบจะกลางๆแล้วกันแล้วก็ราคานะครับ 1,390 บาทเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า 1,390 บาทของเจ้าตัว QingSui Talisman ตะกี้มันยังแพงไปอยู่นะครับตัวนี้ราคาจะลดลงมาเนาะ 1,090 บาทในรุ่น QingSui ธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรมาต่อท้ายไม่ได้มีเลขต่อท้ายนะซึ่งมันก็เป็นแผ่นธรรมดาแหละทุกคนคือเป็นแผ่นแบบ budget มากๆเลยนะครับตัวกล่องเนี่ยก็จะมาเหมือนตัวตะกี้เลยเป็นกล่องแคปซูลนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการเย็บขอบมาให้นะครับแค่นั้นแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดทั้งฐานรองทั้งพื้นผิวที่เป็นคล้ายๆ GSR SC Rouge นะครับความเร็วก็เท่าเดิม ความเร็ว45และหยุด50นะครับโอเค2แผ่นสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะครับก็จะได้แก่ eSport Tiger แกนผิดด้านนี่วะ ก็จะได้แก่เจ้าตัว Grandmaster Ling ตัวนี้นะครับที่เป็นดอกไม้แล้วก็มีอูซี่เนี่ยเนาะแล้วก็อันนี้คือรุ่น Poying นะครับถูกด้านปะวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ช่างมันละกันส่วนตัวนี้เป็นแผ่นแบบสำหรับผมคือคุณภาพไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับมันก็จะมาในกล่องแบบอย่างนี้เหมือนกันเป็นกล่องแบบ เขาเรียกว่าไงนะเป็นกล่องแคปซูลเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยแผ่นมันแบบมันไม่ได้แบนไปกับตัวโต๊ะเท่าไหร่เนาะทั้งที่ตัวอื่นมากล่องแคปซูลเหมือนกันเนี่ยมันกลับ คือสภาพได้ดีกว่าตัวนี้มันยังแบบเนี่ยมันยังมีความแบบงอๆทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็พื้นผิวของสองตัวนี้ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่แล้วกันเพราะงั้นจะไปเร็วๆแล้วกันนะขนาดเท่ากันนะครับ480 คูณ 400 มีความหนาที่ 4 มิลลิเมตรทั้งคู่นะครับการเย็บขอบถือว่ายังดีนะเพราะว่ามันยังต่ำกว่าตัวพื้นผิวของตัวแผ่นนิดนึงนะครับส่วนฐานรองมันจะเป็น อารมณ์คล้ายๆเจ้าตัวสิงโตตะกี้เป็นแบบคล้ายๆฐานรองธรรมชาตินะครับแต่แค่หนึบกว่าแล้วก็ความนุ่มเนี่ยจะเป็น ประมาณ mid แล้วกันกึ่งกลางระหว่าง mid แล้วก็ soft นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะหวังว่าคุณจะกดเมาส์ลงไปได้ผมว่ามันกดไม่ได้เท่าไหร่นะซึ่งถามว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมีความเร็วประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนีกันมากนะระหว่าง2ตัวนี้นะครับมันเป็นแผ่นที่อยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะเร็วสักนิดนึงแล้วกันตัว Poying นะครับตัวนี้เนาะจะเร็วประมาณสัก65แรงหยุดประมาณ45นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Grandmaster Ling เนี่ยมันจะเร็วประมาณ60แล้วก็แรงหยุดประมาณ45ใช่ไหมแต่ว่ามันมีสิ่งแปลกทุกคนเพราะว่า Grandmaster Ling ตัวนี้เนี่ยมันเป็นผิวที่หยาบกว่าเจ้าตัว Poying ตัวนี้นะครับแต่ Poying เนี่ย <laughs> แม่งกลับเป็นแผ่นที่เร็วกว่าเว้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องตรงกันข้ามนะปกติผิวหยาบกว่ามันก็จะแบบเร็วกว่าใช่ไหมผิว smooth กว่ามันก็จะเร็วน้อยกว่าแต่ว่าอันนี้มันสลับกันเลยทุกคนเพราะงั้น <laughs> มันก็เลยแปลกๆนิดนึงแล้วก็ความเร็วเนี่ยมันจะไปชนกับพวก Tang Dao มันจะไปชนกับพวก Chuan Yun จะไปชนกับพวกแบบ Lei Ling นะครับซึ่งที่พูดมาทั้งหมด3ตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแม่งเป็นแผ่นที่ดีกว่าเจ้าพวกนี้หมดเลยเว้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นราคาที่แพงกว่านะครับ 1,790 บาทเทียบกับ2ตัวนี้ 1,490 บาทเนาะซึ่งถ้าเกิดเทียบกันจริงอ่ะตัวนี้แม่งแพงเว้ย 1,490 บาทคุณได้คุณภาพที่ดีกว่านี้เยอะในตลาดนะตอนนี้อ่ะถ้าเกิดอยากได้จริงๆชอบลายจริงๆก็ซื้อไปนะแต่ว่าอย่าไปหวังว่าคุณภาพมันจะดีเท่ากับราคา 1,490 บาทเลยทุกคนมันไม่ใช่ <laughs> ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะทีนี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่าผมรู้สึกว่า Esptiger นะตอนนี้นะครับเป็นบริษัทที่ทำแผ่นรองเมาส์ที่รู้สึกว่ามีวาไรตี้ของแผ่นนะหรือความหลากหลายของแผ่นเนี่ย ที่น่าจะเยอะมากที่สุดณตอนนี้ในโลกแล้วนะครับแต่ถามว่ามัน efficient ไหมมันแบบว่าคุณภาพถ้าเทียบกับจำนวนของเขาเนี่ยมันคุณภาพขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันจะมีแกลบความต่างของแต่ละแผ่นที่ผมว่ามัน น้อยเกินไปอ่ะเพราะว่าถ้าดูอย่าง Artisan เนี่ยมันชัดเจนเว้ยอย่างไรเดนมาเฮียนมันก็ชัดเจนเฮียนมาออสุก็ชัดเจนออสุไปซีโร่มันก็ชัดเจนว่ามันต่างกันอ่ะแต่ว่าพวกนี้มันแบบหนีกันแบบไม่เยอะมากเท่าไหร่แล้วมันก็ให้จะงงอ่ะแต่ว่าก็ยังดีผมว่าเขาทำได้ดีกว่าที่ผมคิดมากๆนะครับคุณภาพของตัวแผ่นการเย็บขอบโพรอนการ perform ของตัวแผ่นเนี่ย แม่งดีจริงๆเว้ย ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมชอบมันน้อยไปกว่าพวกแบบ Artisan หรือว่า Little Gaming Gear เลยอะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางนี้สรุปให้ทุกคนอีกทีแล้วกันว่า ที่ผมพูดมาทั้งหมดในวันนี้ 15-16 แผ่นเนี่ย มันเทียบกันแล้วมันเป็นยังไง เร็วสุดมาช้าสุดนะครับจากบนสุดคือเร็วสุดช้าสุดคือล่างสุดนะครับ แล้วก็ใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย